วันนี้ติดเกาะกันที่เกาะพีพีค่ะ แล้วก็เกาะก็คือที่นี่ saii Phi Phi Island Village ตั้งแต่ไม่ได้มานอนค้างที่เกาะพีพีนานมากแล้ว Welcome drink อันนี้คืออะไรอะคะ
น้ำสับปะรดค่ะมะพร้าวด้วยค่ะ
น้ำสับปะรดและมะพร้าว saii Phi Phi Island Village เนี่ยเป็นจุดที่ติดป่าชายเลนที่เป็นผืนแรกหรือผืนเดียวที่เกาะพีพี นี่แหลมทอง The Beach House เห็นไหมอะ คือน็อตโตะเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่เป็นแบบเป็นมิตรกับโลกใบนี้ด้วย จะมามีรีสอร์ทที่ไหนนะที่จะมีเหมือนศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำอยู่ในนี้ก็เลยจะไปชมสักหน่อย The Love Tree อะไรจะโรแมนติกขนาดนั้นนะ Marine Discovery Center Activity and Diving Center เป็นฐานสำหรับกิจกรรม แล้วก็ในเรื่องของการดำน้ำจะบอกว่าที่นี่เขามีการแบบเพาะพันธุ์ใช่ไหมคะ เอามาอนุบาลแล้วก็ปล่อยลงทะเล หนึ่งในนั้นนะมีปลาการ์ตูนด้วย
ชื่อพัฒนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่แรกของประเทศไทยที่จัดตั้งขึ้นโดยเอกชน เรามีบอร์ดความรู้ต่างๆ ที่ติดไว้ตามผนัง เราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับในการให้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็อย่างเช่นทำไมเราเลี้ยงฉลามเพื่ออะไรทำไมถึงมีปลาการ์ตูน
เออทำไมอ่ะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำห้องนี้เป็นห้อง rescue ฉลามก็คือช่วยเหลือฉลามที่ได้รับบาดเจ็บทำอวนปูหรือว่าไซหมึกเนี้ยมันจะมีพวกฉลามก็มาติด
ติด
พอมาติดปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูอาการว่าเขาบาดเจ็บหรือเปล่า ถ้าบาดเจ็บมากเนี่ยก็จะขอความร่วมมือกับชาวประมงพื้นบ้านนะให้ส่งมาที่นี่เพื่อดูแลรักษา เพราะว่านักท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยก็ต้องการที่จะดูฉลามเหมือนกัน
คือเพราะว่าอยากเห็นฉลาม
รายได้ของเขาในการซื้อเอาปลาหมึกมาขายหรือว่าปูมาขายเนี่ยเขาก็จะได้รายได้ในส่วนนี้
ครับ
ผลประโยชน์ก็คือใช่
ในชุมชนเราช่วยเราช่วยเหลือชุมชนอืม
ฉลามเนี่ยเป็นราชาแห่งท้องทะเล
อืม
ถ้าไม่มีฉลามปลาบางชนิดก็จะเยอะเกินไป ก็จะไปควบคุมกับอีกสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งสุดท้ายแล้วปลาชนิดนั้นก็หายไปสูญพันธุ์ไป
โอ้ ครับ
ปลาชนิดหนึ่งอยู่ไม่ได้ไม่มีอาหารกินก็หายไปเช่นเดียวกันอันนี้เป็นปลาการ์ตูนที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับในบ่อนี้ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด
จบสิ้น
เจ็ดสิบเจ็ด ตัว ในอดีตเนี่ยมันมีการ์ตูนเรื่องปลานิโม่ทำให้สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลานิโม่
อ่า อ่าจริง
จนกระทั่งในท้องตลาดไม่พอขายทีเนี้ยก็ไปแอบจับนักดำน้ำที่ไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนก็ไม่เจอปลาการ์ตูนเจอแต่ดอกไม้ทะเลใช่ไหมนักอนุรักษ์หลายๆหน่วยงานเขาก็ต้องการที่จะฟื้นปลาการ์ตูนเนี่ยให้กลับคืนมา
พอพัน
อย่างตู้แรกเนี่ยเราจะเห็นไข่เป็นสีดำๆปื้ดๆติดอยู่ที่แผ่นกระเบื้องเขาจะออกไข่บริเวณที่เป็นแนวปะการังหรือก้อนหินใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยจำลองโดยการใช้แผ่นกระเบื้องกับก้อนหินมาวางไว้ในตู้เพื่อเป็นเป็นที่ที่เขาสามารถจะเขาเรียกว่าฟักไข่ได้ใช่
ครับ อ๋อ วางไข่ได้ ฟักไข่เอา
ลูกปลาการ์ตูนเนี่ย เขาจะยังไม่มีเพศใช่แล้วพอเขาอายุผ่านไปสักหกเจ็ดเดือนเนี้ย
เรื่องสายทางเรื่อง ครับ
เขาจะกลายเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมี
อ่าปกติจะเป็นคู่
ตัวหนึ่งจะกลายเป็นตัวเมีย
อ๋อ อย่างนั้น
อ่า อันนี้จะเป็นลูกฉลามกบที่เราเห็นเป็นชนิดเดียวกับที่เราเห็นข้างนอก
เฮ้ยดูกิษณา
ถ้าอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนงูทะเลพอเขาเจอปลาตัวเล็กเขาคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นงูทะเล เขาก็เลยไม่กินเพราะว่างูทะเลมีพิษเนี่ยอันนี้จะเป็นไข่ฉลาม
เอาให้ฟู
เขาจะดิ้นอยู่ข้างในไข่ก็จะดิ้นดิ้นเดี๋ยวเราจะไปที่ป่าโกงกางอ่าสำรวจสิ่งมีชีวิตในป่าโกงกางแล้วก็เก็บขยะออกมานะครับเนื่องจากว่าป่าโกงกางเนี่ยเขามีประโยชน์อีกมากมายเลยการเก็บคาร์บอนในต้นในลำต้นของเขาเนี่ยได้มากกว่าป่าปกติถึงสิบเท่านะครับ
พี่แจ็ครู้ไหมว่าเส้นทางป่าโกงกางเนี้ยเป็นเส้นทางในฝันของหนูที่มากระบี่แล้วอยากมาเลย เพราะเห็นในรูปอะค่ะ คือมันสวยมาก ระยะทางถ้าคนมาเที่ยวเส้นนี้ค่ะ มันใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงก็จบแล้วครับ สะพานแขวนครับสะพานแขวนชื่อของเขาคือสะพานโลบาเกาเบย์
พี่พี่ สะพาน ถ้าคนที่จะมาพายเรือคายักนี้เรามาพักที่นี่มันจะมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้น้ำใสมาก
อย่าแล้ว
นี่ขยะของเราเอาขึ้นมาแล้ว
อ่าเจอด้านหน้าอีกหนึ่งชิ้น
ขยะอีกหนึ่งชิ้น ได้ขยะเยอะไหมคะ โอ้ยเพียบเลย ดีค่ะ นี่ทุกคนได้ขยะมา แม่งเหมือนมาเข้ามาในแบบ ป่าเมซอน คนที่เห็นภาพนี้จะต้องอิจฉาเรา ขยะจริงๆ นี่คือถุงขยะเลยอะ
วันนั้นจริงๆผมต้อง
ได้ไปชิ้นหนึ่ง
แล้วแล้วเดินนี่ไม่หลบด้วยนะ
ขยะ นี่หอยนางรม อ๋อ นี่คือสดๆเลย เป็นวิถีชีวิตนะใช่ไหมคะพี่แจ๊คเคยเห็นกันอย่างนี้เลยเนี่ยทำกันบนเรืออย่างนี้เลย ดูสิ
ค่ะ
น้ำใสแจ๋วเลย ถึงแล้ว นี่ขยะ
ใช่ เลย
เย้ ขอบคุณค่ะ ถ้าใครที่มาโซนนี้นะคะ ก็จะเจอร้านอาหารฝั่งนี้จะเปิดสามโมง Beach House เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ เรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกใบนี้คุ้มค่าตื่นค่ะ อันนี้คือห้อง Superior Start ตรงนี้ เหมือนวิลเลจจริงๆ เป็นแบบหมู่บ้านอย่างเงี้ย นี่สองเตียง ห้องน้ำใหญ่มาก วางกระเป๋าเสื้อผ้าแขวน ตรงนี้นะคะ มีตู้เซฟไดร์เป่าผมก็อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็แยกส่วนที่เป็นห้องอาบน้ำ shower ใหญ่โตเนาะ โอเค อันนี้คือ Superior เจอกัน เดี๋ยวไปดูว่าห้องอื่นจะเป็นยังไงบ้าง ที่นี่เนี่ย room type เนี่ยจริงๆแล้วมีแบบเจ็ด room type แหละอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคืออยู่บนเขาเป็นวิลล่าแล้วก็เป็น pool villa คือในสองวิลล่าเนี่ยก็จะมีทั้งสองห้องนอนกับหนึ่งห้องนอนน่ะนะคะ ห้อง living room ของเราโต๊ะปานเตียงเปิดมองออกไปเห็นวิวโซฟาตรงเนี้ยใช้คำว่าน่าจะเป็นห้องนอนเล็กดีกว่าใหญ่แบบดิฉันนอนแบบว่าโอ้ยฝั่งนี้จะเป็นมินิบาร์นะก็จะมีเครื่องใครที่แบบสายกาแฟ ห้องนอนจ้า นี่เลย คือพอยกระดับห้องอ่ะมันยกสูงขึ้นมาอีกก็จะยิ่งทำให้เห็นวิวทะเลชัดขึ้นไปอีกนะ เตียงใหญ่โต ทีนี้ก็แอบสงสัยว่าข้างบนนี้ที่มีบันไดขึ้นไปนี้แบบว่าดูอลังการสุดๆเลยอ่ะเขาคือห้องน้ำค่ะใหญ่โต เข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกสุขา จะมีตรงนี้เป็นตรงกลางอ่างล้างมือล้างหน้าอะไรก็จัดไปแล้วก็เดินมาเสร็จปุ๊บก็จะมีเป็น shower แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำเป็น feeling แบบจะใช้คำว่า outdoor ก็ได้นะคือข้างบนก็มีแสงลอดออกมามันไม่ได้ outdoor หรอกแต่มันให้เทียบเคียงว่าสัมผัสแบบธรรมชาติมีโปรโมชั่นด้วยนะเดี๋ยวขึ้นให้ตอนที่เราเห็นห้องทุกห้องทุกอย่างครบแล้วเนาะโอเค Beachfront เนี่ยเป็นบังกะโลที่อยู่ด้านหน้าหาดแบบนี้เลย เขาจะมีเหมือนรั้วธรรมชาติก็มีทางเดินเข้ามาในบ้าน ก็แบบมี space เป็นสไตล์สวนแล้วก็มีทรายอย่างนี้ take view ทะเลดูนี่ก็จะเป็นโซนระเบียงนะ เดินขึ้นมา step หนึ่ง terrace นี่ใหญ่เลย ข้างนอกเป็นอย่างนี้ นะ พอไปดูข้างในกัน ก็เป็นหนึ่งห้องนอนค่ะ นี่ ปลอดโปร่งมองออกไปเห็นวิวทะเลข้างนอก นู่น แล้วก็ ห้องน้ำใหญ่อีกแล้วจ้า ผ่านเดินเข้ามาซ้ายขวาก็วางกระเป๋าแขวนเสื้อผ้า ความพิเศษของ beachfront ก็คือจะมีอ่างจากุซซี่จ้ะบุ๋มบอมแช่แล้วก็ มองวิวทะเลออกไปชิลๆแบบนี้นะคะ อ่างมีสองฝั่งจะได้ไม่ต้องแย่งกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น shower คือมีอ่างจากุซซี่แล้วก็มีเป็น shower อันนี้ indoor แล้วก็จะมี outdoor shower ด้วย ชอบมาก ก็มี outdoor shower กันไปเลยจ้า ก็เลือกสรรกันเอาเองแล้วกัน แล้วช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วย นะคะ เอาเป็นว่าห้องพักที่เนี่ยราคาสตาร์ทเนี่ยอยู่ที่ สามพัน รวมการเดินทางไปกลับก็รวมอาหารเช้า ใครที่มาที่นี่มันก็เหมือนมาติดเกาะอะเนาะ แต่ว่าที่นี่เองเนี่ยมื้อเย็นเขาก็มีเป็นแบบให้เลือกเอาว่าจะเป็น à la carte หรือว่าจะเป็นบุฟเฟ่ก็คือซื้อแยกแล้วก็ทานไปเลยคืออยู่ในนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราโตจะพาไปดูว่าถ้าเราจะทานบุฟเฟ่บุฟเฟ่เนี่ยราคาเท่าไหร่ อาหารหน้าตาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เป็นบุฟเฟ่มื้อเย็นจะเป็นยังไงแล้ว ก็ต้องถึงบอกนะว่ามาอยู่ติดเกาะที่เนี่ยจะรู้สึกเลยว่า คือเหมือนเป็นเมืองเมืองนึง แล้วก็ในความน่ารักข้างหลังก็เป็นชุมชนของแบบทางเกาะพีพีดอน เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกัน คอร์ส baked potato mixed grilled vegetable ซีฟู้ดบุฟเฟ่ไลน์อาหารเรานี่คือจะเป็นแบบนานาชาติหรือว่ายังไงคะพี่ปอย
มันแล้วแต่ธีมคือพี่ต้องบอกว่าบุฟเฟ่ต์ไม่ได้มีทุกวันแล้วเนี่ยเป็นบาร์บีคิวบางวัน
อันนี้เป็นอะไรคะเป็นออบาร์บีคิว
บางวันเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าแนวไทยแนวแบบว่าเยาวราชอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลายบุฟเฟ่อย่างนี้คืออลังการมากค่ะ
คือที่นี่เราใช้แอปพลิเคชันเรียกว่า HandyGo เป็นฉะนั้นลูกค้าทุกคนที่มาถึงเนี่ยเขาจะโดนแอปพลิเคชันเขาจะเป็นการบอกว่าเรามีห้องอาหารกี่ห้องอาหารในในห้องอาหารนั้นก็จะมีเมนูอะไร
นี่หนูไม่รู้ว่าจะทานอะไรเลยมันเยอะเลยอ่ะซีฟู้ดก็ดูดีกั้งกึ้งตัวใหญ่เลยนะ
เอาเลย เอาเลยค่ะ
อันนี้คือกุ้ง
อ่าอันนั้น
ใช่ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปบุกสองห้องนี้นิดนึงนะคะ น่าทานมากเลยอ่ะ หนูอยากตักกินขนมไปก่อนอ่ะ เค้กวานิลาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าโต๊ะเลยดีกว่า เพราะว่ากุ้งก็อยากกินหมึกก็อยากกินดูดีมาก จะเป็นอะไรที่เหมาะกับ บรรยากาศวันนี้ ตอนนี้หกโมงกว่า ก็จะได้เห็นแสง สีทองเห็นไหม ดีอะ อยากให้เห็นความแบบแสงที่ ตกกระทบบังกะโล สวยดิ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพักอีกพักนึงแล้วอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่า ถ้าใครมาที่นี่เนี่ย อาหารเช้าเป็นยังไง เพราะเมื่อวานนี้เราได้เห็นไปแล้วว่า มีบุฟเฟ่ต์ซึ่งแล้วแต่ธีม เมื่อวานเป็นบาร์บีคิวก็เยี่ยมยอดมาก ก็หลากหลายเยอะแยะเนาะ ในราคาพันนิดๆ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราก็ อันนี้มันแล้วถ้าคนกินเยอะนะบุฟเฟ่ก็คุ้ม แต่สำหรับเราโตะเนี่ยจะคงเป็น à la carte อะสั่ง à la carte น่าจะเหมาะกว่าไลน์รีสอร์ทตอนนี้เหมือนเขามีโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นน่าจะเป็นห้อง superior ที่เราตัวอยู่เนี่ย สามพันบาท รวมเรือแบบไปกลับตัวชอบที่นี่ได้อยู่กับธรรมชาติสำหรับคนที่รักธรรมชาติก็โดนใจ ยังไม่ได้รู้เรียนรู้ที่จะรักธรรมชาติมาที่นี่แล้วให้ที่นี่ได้สอนค่ะเราจะรู้ว่า ทำไมเราถึงตกหลุมรักที่จะรักธรรมชาติเนาะ คำคมแต่เช้าเฮ้ยเดี๋ยว ชมนกชมไม้ อันนี้นะคะเป็นใช้คำว่าเหมือนคาเฟ่บนเกาะนี้ Bean and Co Brew Coffee นี่มื้อเช้าเป็นไงบ้าง bye bye happy มากขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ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 
การเดินทางสู่เกาะของเราเริ่มต้นอีกครั้งแล้วนะฮะ